ถ้าตกสัมภาษณ์ ก็จะเตรียมตัวสอบคณะแพทย์ในปีต่อไปค่ะ รอบแอดมิชชั่นของปีต่อไป สวัสดีค่ะ ชื่อเอลล่าเบญญาภาคัตเบิร์ตนะคะ มาจากโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาค่ะ ตอนนี้ติดแพทย์มสยามค่ะ กำลังรอสัมภาษณ์อยู่ค่ะ ถ้าตกสัมภาษณ์ ก็จะเตรียมตัวสอบคณะแพทย์ในปีต่อไปค่ะ รอบแอดมิชชั่นของปีต่อไป อยากเป็นหมอเพราะว่าแต่ก่อนหนูเข้าโรงพยาบาลบ่อย เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แล้วก็เจอกับหมอกับพี่พยาบาลบ่อย จนบางทีก็สนิทกัน แล้วก็คุณหมอก็จะชอบเล่าโน่นนั่นนี่ให้ฟังค่ะ มา train สัมภาษณ์วันนี้ก็พี่เขาให้คำถามมาให้เหมือนให้เราเขียนจัดเรียงคำพูดของตัวเองทำให้มีคำพูดในสมองแล้วก็จัดเรียงได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ค่ะ